ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยๆนำเสนอ คำว่า จร แล้วนะคะ เพราะเหตุใดคำว่าจอจานรอเรือ จึงอ่านว่าจร แต่จอจานลอลิง จึงอ่านว่าจน เรามาดูคำตอบกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบแผนของการออกเสียงคำที่มีมาตั้งแต่โบราณค่ะ ที่กำหนดเอาไว้นะคะว่าคำที่เขียนพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยไม่ปรากฏรูปสระ ให้ถือว่าคำเหล่านั้นค่ะ เป็นสระโอลดรูปค่ะ เช่น กก กง กล กด กบ กลม กด หรือว่ากดนะคะ ยกเว้นค่ะ คำที่มีรอเรือเป็นตัวสะกด ต้องอ่านเหมือนสระอค่ะ กำกับไว้ เช่น กร จร พร สอน หรือว่าออนนะคะ ไม่ได้ใช้ว่าสระอลดรูปนะคะ อันนี้ แล้วด้วยเหตุนี้ค่ะ คำว่าจอจานรอเรือค่ะ จึงอ่านออกเสียงเป็นสระอ ซึ่งจะอ่านว่าจร เพราะว่ารอเรือนะคะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราในแม่กนค่ะ ส่วนคำว่าจอจานลอลิง อ่านออกเสียงสระโอ ซึ่งจะอ่านว่าจน เพราะว่าลอลิงค่ะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราเช่นกันในแม่กนค่ะ คำตอบข้างต้นนะคะ อ้างอิงนะคะ มาจากหนังสืออุเทศภาษาไทยค่ะ ชุดภาษาไทย น่าศึกษาหาคำตอบที่กระทรวงศึกษาธิการ พิมพ์แจกโรงเรียนนะคะ ไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ คำไทยที่เรารับมาจากภาษาอื่นตั้งแต่ยุคโบราณ แล้วก็มาจากหลายแห่งหลายที่นะคะ การรับเอามาจากภาษาอื่นมากก็จะเป็นหลักการก็คือคงรากศัพท์เดิมเอาไว้ค่ะ รากศัพท์เดิมเพื่อให้เห็นความหมายแล้วก็เพื่อให้เห็นที่มาแล้วก็ประวัติของคำค่ะ คำเหล่านี้นะคะจึงไม่สามารถใช้วิธีการอ่านการเขียนแบบเดียวกับคำไทยแท้ ที่เกิดจากการประสมอักษร เนื่องจากตัวอักษรที่เกิดเป็นคำขึ้นมานะคะ ไม่มีลักษณะการใช้เสียงแทนรูปหรือว่ารูปแทนเสียง แบบอักขระวิธีของไทยนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันไว้นิดนึงนะคะว่าในกรณีกอไก่ลอลิง แล้วก็กอไก่รอเรือที่เราเสนอมาข้างต้นนะคะ เราจะไม่พูดถึงสระลดรูปนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคำทั้งสองคำนี้ค่ะ เราไม่ได้เอามาแจกลูกคำนะคะ แต่เราอ่านเป็นคำไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราแทนรูปแทนเสียงไม่ได้ค่ะ เราจึงไม่เน้นไปที่เรื่องของสระลดรูปมากไปกว่าการอ่านเป็นคำค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะอธิบายว่ามันเป็นสระลดรูปก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับช่องคำไทยไทย ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนและสวัสดีค่ะ